สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับและวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมมีส้มตำไก่ย่างหมึกย่างนะครับมาชวนคุณผู้ชมแซ่บๆด้วยกันนะครับผมวันนี้เราตำส้มตำมานี่น้ำ
ตำอะไรนะพี่สีเจ้มจนมากเลย
ตำไทยกับตำปูปลาร้าผสมรวมกันนะครับผมสูตรของเราเลยและนี่หมึกย่างครับผมพอดีไปงานลังสาดมานะครับเอาช้อนมาเดี๋ยวดู
ตำโคราช ของดีของดี
หิวข้าวแล้ว
<laughs> ไม่รอกันเลยอ่ะ
ไม่รอแล้ว
แซ่บบอกมึงอ่ะ
แซ่บ
นี่ผมเอาตำบักฮุงกันเลยของโปรด
เขาย่างจนแบบ มันแห้งเกินไปเนี่ย นะ
อร่อยเหมือนเดิม
มาดำ
ย่างแห้งไปหน่อยติดไม้ หมูน้ำจิ้มอร่อย
เอ็นหมึก
โหน้ำจิ้มมันอย่างนี้กินกับอะไรก็อร่อยนะ
ส้มตำ เด็ด
เอาโซเดียมหน่อยเนาะ <laughs> สดเยอะ
ขาดโซเดียมไปหลายวันแล้วคุณผู้ชม
อากาศร้อนมากเลยวันนี้
โซเดียมจากน้ำปลาร้า
เอาหน่อยเอาหน่อย
จีน่องไก่พี่
เอาอกไหมหรือว่าน่อง
เอาน่องก่อน อกมีคนด้านไปแล้ว
ไก่นุ่มเวอร์
อันนี้เป็นไก่ย่างห้าลาวนะครับ
อุ้ยร้านเก่าแก่ ผมเอาปีกไง
นุ่มๆเลยครับผม
จิ้มน้ำจิ้มเนี่ย นะ
ก็พี่เอาน้ำจิ้มไก่กับน้ำจิ้มปลาหมึกผสมรวมกันอ่ะ
โอ้อร่อยมากเลยอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
จิ้มปลาหมึกไปไม่อร่อยมาก ถ้ายังไม่หมดคลิปนี้เก็บไว้เด้อ
อะไรน้ำจิ้มเหรอ
อร่อยอ่ะ
ไก่ย่างห้าลาวมันจะเนื้อนุ่มมากคุณผู้ชม
หนังเขาแบบว่าหนังเขาเข้มอ่ะ
เขาหมักดี
อร่อย เจ้านี้หนังอร่อยที่สุดละที่เคยกินมา น้ำจิ้ม เด็ดดวง นี่เลยปู ปูไม่เค็มไม่เค็มเนาะปูมันปูมัน
กำลังอร่อยไก่อยู่ครับผม
ไก่อร่อยจริง มันผมอร่อยทุกอย่างเลยวันนี้ มันร้อนแล้วมันทำให้เราหิวอะ เนาะ น้ำก็แบบโอ้นี่ผมกินน้ำเยอะมากนะแดดอะ เอาหนังบ่เอาหนังบ่ เอาบ่ เอาอะ ดูดไก่ดูดไก่ดูดไก่ <laughs>
หมึกย่างเสียบไม้ก็อร่อยมากคุณผู้ชม โดยเฉพาะอันตัวนี้เอ็นมันเหรอหรืออะไรนะ
เอ็นแก้วเอ็นแก้ว
เอ็นแก้วเหรอ
ใช่ มันจะนุ่มอะไรขนาดนี้ไก่
น้ำส้มตำ หมึกย่างนี่ไม่ได้กินนานมากเลยนะคุณผู้ชม พอดีวันนี้ไปงานลังสาดมาครับผม ก็เลยจัดมาสักหน่อย10 ไม้
อ๋อ โอ้มีให้เลือกกันนะร้านไหนอร่อยไม่อร่อยอะ กัดปาก อันนี้อร่อยจริงกัดปากเลยอะ
แบบดังกึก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 เลย ลืมส้มตำ มดแดงมาจากไหนอะ
ตกลงมา โอ้ไม่ลืมนะจะหมดแล้ว มายาว
คัดนิ้ว
ๆมันนี่เป็นอะไรเนี่ย มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
มันรีบหิวข้าว ไม่ต้องพูดเยอะคุณผู้ชม
บอกแล้วแดดมันร้อน ทำคนหิว
เดี๋ยวกัดปากเดี๋ยวกัดมือแต่จริงๆเขาจะอยากกัดกับเธอมากกว่า
กัดอะไร กัดอะไรอ่ะ
กัดอะไร
กัดอะไรกัดกระเทย
กัดขนมจีน
ฮะ
กินขนมจีน
นึกไม่ทันก็บอก โอ้โหน้ำจิ้มอ่ะ มัน สุดๆแหละ
ดูเหงื่อ
เหงื่อผมมาไหมวันนี้
นิดหน่อย
ร้อนมากเลย ร้อนบวกเผ็ดอ่ะ
นี่ตัวอะไรอยู่นี้คุณผู้ชม
เป็นมัน เกือบกลับได้ยินเสียงเคี้ยวเลย
ส้มตำจานเบอเริ่มนะครับผู้ชมมาช่วยกินนะครับผมนี่
เด็ดมากตำร้านเนี่ย ร้านที่เกมเอ้ยที่พี่เกมบอกว่าแม่ค้าสวยไหม
ร้าน
เหรอ
อันนี้ข้างทางตรงปั๊มน้ำมัน แต่แม่ค้าสวยอยู่ในตลาด
ใครก็ว่าสวยหมดอ่ะ อันนี้มีแต่อง
วันนี้ทำไมมันร้อนจังคุณผู้ชมเหงื่อเต็มตัวเลยครับผมนี่
40 องศา อาจจะ40 กว่าด้วยบ้านเราอะ เดี๋ยวมันก็ออกอีกอย่าไปเช็ดเลย
เช็ดตอนน้อย
<laughs> ยิ่งเช็ดยิ่งออกกับเดิม
อ่ะสีไก่มาหน่อยสิโอ้โห
เอาอกอะ โอ
แหกออก้มา
ย เอาแหกอกไก่ เอาเข้าไป โอ้สบายเนาะไก่นี่ไม่ต้องเล่นกล้ามก็มีเนื้อ
แหกอกไก่เป็นอย่างเดียวครับผมไม่เคยแหกอกใครเลย
ทำบ่อยครับ แค่พูดไปงั้นแหละ แต่จริงๆทำบ่อย <laughs>
ตักแต่ดำมีดบอก
เอาร้อนตัว
มาเฉยๆ
ร้อนตัวเลยเราอ่ะ น้ำจิ้มมันทำให้อร่อยกว่าเดิมอ่ะ ทุกอย่างมันก็เจ็ด
นี่ก็
โอ้ยหยดลงพื้นมาแล้ว
แซ่บอีหลี
เบาๆดึงเบาๆ
เออ
กวาดมันมา
อ่ะเอาช้อนไปไหนอ่ะช้อนมีไหมเหรอ
มันกินไม่อร่อย ก็กินมือส้มตำอ่ะจริง
ผมก็เลยไม่กล้าซดน้ำส้มตำ
ฮะ คือล้างมาแล้วก็มือขาวอ่ะ
ข้างถนัดด้วยคุณผู้ชม ไม่รู้ไปจับอะไรบ้าง
ล้างแล้วล้างสบู่แล้วเนี่ยมึงอ่ะก่อนจะมากิน
ไม่เห็น ไม่เห็นไม่มั่นใจ ไม้มันใหญ่
อันนี้อะไรเนี่ย
ฮะ
วิญญาณหมึกเหรอ <laughs> มันแห้งอ่ะ
มันไม่ได้แห้งมันหด อิ่ม
เหนียวคืน <laughs> ตกมันอิ่มง่าย
ไม่หรอก กินไม่ลง
คือหมึกอร่อย เลยไม่เอาไก่ กรุบกรุบเลยนะ
หาทั่วกัน ส้มตำเยอะแยะคุณผู้ชม อยู่ใกล้มากินด้วยกันนะครับผม คุณผู้ชมอยู่ปากซอยนี่ก็มาได้นะครับทันเลยตอนนี้
มา
ใครอยู่ปากหัวใจก็เข้ามาเลยนะครับ
เดี๋ยวไปเข้าครับคนไหล วิธีอันนี้อัดกัน
วันนี้น้ำปลาร้าเข้มข้นมากเลย
มันสีมันเข้ม เด็ดมาก แค่ติดเต้นก็แซ่บแล้วอะไม่ต้องซดเลย นะ พริก ติดปาก
ดีนะแค่ติดปากถ้าติดใจแล้วแย่เลยนะครับโอเคครับผมในคลิปนี้นะครับก็
ฮะ พูดจากเร็วหัวตัดหัวตัด
จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมากินไก่ย่างส้มตำแล้วก็หมึกย่างหอมๆนะครับคุณผู้ชมหมึกก็กรุบกรอบนะครับผมไก่ก็หนึบนุ่ม
อร่อยมาก น้ำจิ้มพาอร่อยมากกว่านี้
ต้มน้ำจิ้มก็แซ่บนะครับ
ยอด
แซ่บสวงนะครับผมแต่คนแซ่บกว่าสวัสดีครับ
ก็ผมตัดบทอะพูดเร็ว